ครับผมกล่าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุบูสุคนที่เก่าครับ ครับสำบายดีเนาะพี่น้องเนาะครับ มื้อนี้น้ำมนต์พาลุยพามาลุยอ่า บ้านหนองแวงเหนือครับพี่น้องครับผม ตำบลสัมผาดครับ อำเภอประจักษ์ นะครับจังหวัดอุดรธานีของเฮาพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็มาลุยแล้วครับผมนะฮะ บัตรฟังร้อยหนึ่งครับพี่น้องบัตรแพร่สองร้อยบาทครับผม บ้านหนองแวงเหนือนะครับพี่น้องเนาะ ครับอ่ะจังใดก็มาติดตามกับน้ำมนต์พี่น้อง ว่าไทยบ้านเฮานี่ สิมานป่าว่าพี่น้องเนาะอ่ะไปลุยๆเลยครับผม คุณพ่อยังเนาะครับนี่
คุณพ่อบนถิ่น
ครับเป็นไงพ่อมื้อนี้คิด
เราไม่ได้ขาเราเขาแล้ว
เอาเอาตัวใหญ่เด้อพ่อเด้อ
ตาครับตา
ครับเอาปลาตัวใหญ่ๆมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะพ่อเนาะ
ช่องไหนเนี่ยช่องไหนเนี่ย
ครับผม อ่าซ่องน้ำมนต์พาลุยครับ
อ๋อน้ำมนต์พาลุย
ครับผม
โอเคโอเค
ครับ นี่ไทยพี่น้องเฮาครับมื้อนี้เพิ่นมา
ทีมงาน
เตรียมเนี่ยตัวครับผมครับผม นี่ก็ปากทางครับทางเขาหนองปลาครับพี่น้องครับผม ครับบ้านหนองแวง ครับผม ปากทางทางเขานะครับหาหนองน้ำของเฮาพี่น้องครับผม ครับ กับมีแม่ค้าเป็นขายจอกดอกแกงเสียนน้ำเด้อครับเด้อพี่น้องครับ ครับ
เราบ่มีคน
ครับผม
เราเรื่องเราผมมาลาน่ะ
นี่ครับพี่น้องครับผม พี่น้องเขาก็เตรียมแพร่ลงไปแล้วครับตอนนี้แพร่หลายลำอยู่แล้วครับผม สองลำสามลำแล้วพี่น้องเนาะ ครับ
เออน้องบัวเด้อ
สวัสดีครับคุณพ่อครับผมสวัสดีครับผมเป็นไงเนาะครับกินข้าวบ่ครับเนี่ย ครับกินข้าวเพิ่มพลังเนาะ
มาตึกปลาแต่ว่ากินหอกก็เขียนหน่อยเอ้ย
ครับผมโอ้เนี่ยเนี่ยมันแซ่บครับ
ปลาเขียนหน่อยไป
ครับตอนนี้พี่น้องเขาก็เพิ่มพลังอยู่ครับพี่น้อง ก่อนที่จะลุยของใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ
แต่ของใหญ่ที่แท้มือนี่
มีแผนบ่ครับพี่
ขาดแล้วห้องก็ไปนี่ขาดไปฟังล้มกระติกน้ำ
โอ้ครับสะดุ้งบ่ครับสะดุ้งบ่พ่อ
น้อยล้มฟัง
สะดุ้งยกมือ
เออครับผมเอาครับจังใดก็มาติดตามกับพี่น้องเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็ทีมงานของเฮามาสวัสดีครับลุงอ้วน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ก็พานออดพานโจเอาสวัสดีครับพานโจ
สวัสดีครับ
อ่าพานออดสวัสดีครับ
ครับ
ครับเพิ่มพลังบ่พี่
เพิ่มพลังเพิ่มพลัง
เพิ่มพลังก่อนเนาะ มื้อนี้
ปลาน้องครับมื้อนี้
ปลานิ่นสิหลายบ่
มานี่เนี่ย
เออจังหวะเนาะ
เจ้าเจ้าว่ากับมีป่าบึกมีแต่บักสี่สิบโลบวกอยู่นะ
ครับเอา
ตุ้มป่าจระเม็ดป่ามีทุกแนวป่าอยู่นะ
ครับผม
แต่ว่าเบิ้งสภาพนี่น้องครับตัวเหี้ยอยู่ลงในบ่เบิ้ง สะดุ้งใกล้ขากันอยู่
เอาจังใดกันมาลุ้นกับพานโจครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับอันนี้กับคุณแม่เพิ่นมายกสะดุ้งครับผมสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีจ้า
มาจะใส่นอกครับเนี่ยคุณแม่
มาแต่ตำบลเชียงแหวจ้าแต่ทะเลบัวแดงพุลา
โอ้ ไอ้น้องหานะคุณเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับผม มายกสะดุ้งนะครับเนาะ
จ้าแม่ยกสะดุ้งน้อยเราฟัง
ครับ จังใดกับมาติดตามกับคุณแม่คุณครับ
ปลาคือเงียบแต่บู
เงียบบ่แม่ป่า
ปลาเงียบแม่
ป่าเงียบเนาะ
สะดุ้งไงก็เดี๋ยวลองเบิ่งกับบุบบุบบับบุบบับมาหน้า
ครับผม ครับเอาจังใดกับมาติดตามกับคุณแม่คุณครับ คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่คุณพ่อสวัสดีครับโอ้กินข้าวบ่ครับคุณพ่อ
จ้า มา
อืมเบิ่งดูครับคุณพ่อคุณกินข้าวพี่น้องครับคุณนะ
คน
ครับมาหาปลาก็กินปลาแล้วครับพี่น้องครับครับมีเกี๊ยวมีหยังอีก
เออ
คุณแม่มาจากทางไหนเนาะครับเนี่ย
แต่ใจบ้านจ้ะ
มาจากไสบ้าน
จ้ะ
ครับจังหวัดอุดรธานีเนาะ ครับคุณแม่คุณมาจากไสบ้านครับคุณพ่อมากันสองคนบ่แม่
สามคนกับลูกชาย
สามคนกับโซเฟอร์บ่ ครับผมมายกสะดุ้งบ่แม่
บ่เรามาเบิ่งนี่น่ะ
เอามาเบิ่งบ่
มาเบิ่งตั้งมาเบิ่ง
บ่ บ่อีพ่อเฮาลงบ่ล่ะ
บางเทีก็ลงบางเที
บ่ นะครับเอาจังใดก็ ลงเหรียญน้ำพ่อเย็นๆเล็กน้อยนะพ่อเนาะ ครับผมอีพ่ออีแม่เฮาเพิ่นก็มาแต่ไสบ้านครับพี่น้องครับ เต็มแล้วครับพี่น้องครับ น้องนี่ครับบ่กว้างบ่ใหญ่นะครับพี่น้องประมาณสิบสิบกว่าไร่ครับผม โอ้ยครับมื้อนี้ละมื้อสีม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะครับผมอ๋อครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับผม
มาแต่ไสเนาะครับนี่
มาแต่สกลคนละครับ
มาแต่สกล
แมนครับ
อืมระยะทางจากสกลมานี่จักกิโลประมาณ
ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบนะครับ
โอ้ครับพี่น้องครับคุณ อันนี้เสี้ยนเหียครับพี่น้องครับเพิ่นมาแต่สกลครับอันนี้อันนี้เสี้ยนหยังเนาะครับนี่
นัดครับ
เสี้ยนนัดครับเสี้ยนนัดสกลครับพี่น้อง อ่ะเห็นหน้าเห็นตาก็ทักทายกันได้นะพี่น้องเนาะเสี้ยนเหียน้ำกัน ครับเอามันมานะเสี้ยนนัด
ครับผมครับ
ครับผมเพิ่นมาแต่สกลพี่น้อง <laughs> ครับ
เร็วเลย
ครับผมพี่น้องครับ ตอนนี้คณะกรรมการเพิ่นก็ เช็คแล้วครับ ตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ พร้อมที่จะให้สัญญาณแล้วครับพี่น้อง นะครับ พี่น้องเขาก็ยืนนะครับสองมือจับ สะดุ้งพร้อมที่จะยกแล้วครับผมตอนนี้ ครับเตรียมตัวแล้วครับตอนนี้เนาะครับ ครับเสี้ยนแหครับพร้อมที่จะลุยแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยมือนี้ครับน้ำมันว่าเดียดแท้มีพี่น้องมือนี้เนาะ จังได้กระเดียดแท้ครับพี่น้องมือนี้
คือปลาหน่อยปลาหลายเนาะ
ครับผมอาจังได้มาลุยกันครับ
ปลามันบ่หวานปานใดบ่ ปลามันก็บ่เรียน
เลยครับเลยมาแล้ว ครับเอาพี่น้องครับตอนนี้สัญญาณครับลุยแล้วครับพี่น้องลุยแล้วครับผม เอาครับผม เฮ้ย ครับ ส่วนสารส่วนสารเหรอครับผมพี่น้องครับตอนนี้ อ่าครับมาเบิ้งว่าไฟจิมานป่าพี่น้องครับนานครับผม อืมคุณพี่เพิ่น นั่นครับผม ปลาขาวพี่น้องครับผม คุณนะครับปลาหมึกใหญ่พี่น้องครับผม อืมคุณพี่เสียแดงครับผม นั่นนะครับบึกใหญ่นะครับสะดุ้งน้อยครับพี่น้องวันที่นี่ ครับพี่น้องครับปลาตะเพียนใหญ่ครับพี่น้องครับโอ้ยได้บ่น้องครับอ้าวคุณแม่ครับสู้โอ้ยพี่น้องครับ ปลาตะเพียนมีตัวใหญ่ครับผม อืมครับคุณครับเอาสู้กันแล้วครับพี่น้อง ได้บ่หมานบ่ได้บ่เอา เอา ครับติดสองตัวครับพี่น้องปลาตะเพียนใหญ่บ้อนได้บ้อนได้สะดุ้งน้อยพี่น้องบ้อนได้ ได้แล้วครับผมอ่ะ โอ้ครับพี่น้องเข้า สู้แล้วครับตอนนี้ อ่ะ ครับพี่น้อง นี่ครับแห่แพร่พี่น้องครับปลาขาวพี่น้องครับ โอ้ครับพี่น้องปลาขาวพี่ปลาขาวตัวใหญ่ครับคุณ โอ้ยคุณพี่น้องครับ อืมปลาขาวใหญ่ครับพี่น้อง ครับ เอามาลุ้นสะดุ้งใหญ่ครับพี่น้อง เอาคนจิมานป่าบ่ โอ้ครับนี่ครับจอจอน้ำมันนี่ครับผม โดดชวนเลยครับปลาขาว ขาวตัวใหญ่พี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับโอ้ครับพี่น้องครับผมอืมสบายดีครับลากกันนึงแหเลยครับผมสองคนซอยกันเอ้า ครับ โอ้ยสบายไงครับพี่น้องครับ นู่น เอาครับ ซอยกันเลยครับผมโอ้ยครับผมเซียนนัดครับผมพี่น้องครับ โอ้ครับเซียนนัด คุณครับครับพี่น้องครับโอ้ครับพี่น้องครับคุณพี่เพิ่นปัส ครับสองตัวครับพี่น้องครับผมปลาตะเพียนไงเอาครับ มาลุ้นครับพี่เพิ่นครับ โอ้ครับตัวง่างครับพี่น้องครับ ปลาตะเพียนไงครับ
ถึงมา
โอ้ครับโล่โล่ตัวนี้ ปลาตะเพียนตัวนี้โล่ครับพี่น้อง จังได้กับโล่ครับ
ตักง่ายไปเลยตักโลด
อ่ะโอ้เรียบร้อยครับผมเข้าถุง ครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเลี้ยวบางดีนะครับเด้อ ครับผมนั่นคุณพี่เพิ่นยกสะดุ้งครับบ่ใส่เสียครับพี่น้องนั่นนะครับ สะดุ้งครับ ปลาใหญ่นะครับพี่น้องอยู่ในสะดุ้งเล่าตอนนี้ใหญ่อีหลีครับพี่น้องปลาตัวนี้ ครับ ตอนนี้เราค่อยๆสู่อยู่ครับพี่น้อง ครับ พุ่นครับ อ่ะย่านย่างเดียวแล้วครับพี่น้อง ย่านเพิ่นมนสะดุ้ง ย่านเพิ่นมนสะดุ้งขาดแล้วครับ โอ้ยครับแนวตากันน้อยหน่อยพี่น้อง นะครับเขาไปอุ้มแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้เขาไปอุ้มแล้วครับ เอา ซอยกันแล้วครับตอนนี้ นะครับผม เอาได้วะนอครับ หักแล้วครับสวิงเนื้อตากหัก ครับ จับหางแล้วครับพี่น้อง ครับ จับหางแล้วครับผม ครับเสียก มัดหางแล้วครับพี่น้องตอนนี้ ครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับผมเอาเสียงมัดเอ้ยเอาเสียงมัดหางเรียบร้อยแล้วครับ เออมันมาครับคุณพี่ ครับพี่น้องครับ คุณนะครับ เออผมย้ายเลยครับ มีเลื่อนครับผม พี่น้องครับ
ปลาใหญ่
ปลาใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ปลาตัวนี้แหละครับที่เพิ่นตีสะดุ้งใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ครับตัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
พ่อสิบโลบ่หือปลาตัวนี้
ตายแล้ว โอ้ครับพี่น้องครับอืมครับโอ้ครับครับ ครับพี่น้องครับคุณพี่เพิ่นได้อีกแล้วครับโอ้ยปลาขาวใหญ่ครับพี่น้องปลาขาวอีไทยใหญ่ครับผม อ่ามันมันครับคุณพี่ ครับสองตัวแล้วครับพี่น้องตัวละห้าสิบบาท ครับผม อ่ะพี่น้องเขาก็ยังสู้กันอยู่พี่น้องตอนนี้ครับ ผู้ถอยแล้วก็มีครับผม เก็บสะดอกสะดุ้งกันเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ผู้สู้ก็ยังสู้อยู่พี่น้อง ครับผม อ่ะ จังได้ก็จังมาลุ้นกันนิดนึงครับ อ่าพี่น้องมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว โอ้มีคนผู้เดียวครับหมดหนองดูพี่น้อง หมดอีกแล้วครับปลาขาว ปลาขาวเป็นปลาขาวหน่อยได้พี่น้องครับปลาขาวใหญ่ครับ หวยนี่ปลาขาวใหญ่พี่น้องครับ ครับ ครับพี่น้องอันนี้ บรรยากาศริมฟังนะพี่น้องเนาะ ครับผม ฮะพี่น้องเขาก็ยังสูอยู่ครับตอนนี้ ครับอ้าวเป็นไง เป็นไงครับพี่มน ครับ อ่ะ บ่คือเล่นบ่ อ่าบ่บ่เป็นหยังต่างมาเฮ็ดบุญน้องเขาเจ้าเนาะ ครับ ครับ ลุงมนกับบ่หมานครับพี่น้องครับ โอ้ยครับพี่น้องครับเป็นลิ้นตนในพี่น้องมึงดู ถุงป่าบ่ได้ลงน้ำครับผม <laughs> โอ้ยถุงป่ายังกล่องอยู่ทั้งโคกอยู่พี่น้อง ครับ โอ้ยลุงมนครับพี่น้อง บ่หมานเลยครับมื้อนี้ ครับ ครับผมโอ้ครับพี่น้อง บ่มีปลาครับ เส้นเหียเพิ่นก็บ่ค่อยได้ปลา ครับผม เริ่มทยอยเก็บกันเนี่ยแหละครับพี่น้องครับ กลับบ้านกันแล้วบัดนี้เนาะ ครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวน้ำมนต์กับสิพาทีมงานกลับบ้านแล้วครับ บ่หมานแล้วครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็วันที่สิบเอ็ดนะครับผม ของเดือนเมษาพี่น้องครับ ครับมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็สงกรานต์แล้วครับพี่น้อง ครับพาพี่น้องเข้ามาเล่นน้ำครับมื้อนี้ ครับผม มาเล่นทางบ้านหนองแวงเหนือครับพี่น้อง ครับ ตำบล ห้วยสัมผาดครับผม อำเภอกิ่งประจักษ์ครับ จังหวัดอุดรธานีของเฮาพี่น้อง ครับ สำหรับมื้อนี้ครับน้ำมนต์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้น้ำมนต์พาลุยเด้อครับพี่น้อง ครับผมเพื่อเบิ่งว่าคลิปต่อไปน้ำมนต์จะพาลุยทางไหนเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ